นะ ไทยจะนั่งรอนักลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาไม่ได้แล้วเพราะไม่มีใครมาลงทุน นะเพราะประเทศไทยไม่ได้มีเสน่ห์เหมือนเดิมนี่ครับคำพูดเลยครับของผู้ว่านะ อีกแล้ว เราไม่ควรโตแบบล่า GDP หรือล่าตัวเลขนักลงทุนเราต้องดูว่า GDP และตัวเลขนักลงทุนสร้างประโยชน์ความเป็นอยู่ให้กับคนทั้งประเทศแค่ไหนเพราะตัวเลขที่ต้องล่าคือความมั่งคั่งของรายได้ ครัวเรือนคือทำไงทุกคนมีรายได้ที่สะท้อนความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างแท้จริงเช่น สาธารณสุขเนี่ยต้องพัฒนาการศึกษาเนี่ยต้องให้คนฉลาด ตัวเลขที่ผ่านมาไม่ได้สะท้อนความเป็นอยู่ของประชาชนชาวบ้านเลยเราจึงต้องพึ่งพาความเข้มแข็งจากภายในประเทศต้องไปดูระบบสาธารณสุขดูคนเจ็บป่วยดูการศึกษาไม่ได้เรียนหนังสือไหม ถ้าไม่ได้เรียนหนังสือแม่ก็ไปค้ายาไปปล้นจี้นะ ผู้ว่าแบงค์ชาติดร.เศรษฐพุทธยังกล่าวว่าการเติบโตรูปแบบใหม่จะเป็นการเติบโตแบบยั่งยืน และมีฐานกว้างเป็นการเติบโตแบบ นะ more local คือเน้นการเติบโตแบบท้องถิ่นจะต้องทำให้คนต่างจังหวัดมีตังค์ใช้มีอาชีพคนบ้านนอกอ่ะ นะและ นะครับ ปัจจุบันประชากรเนี่ย นะ 80% อยู่นอกพื้นที่กทม ปริมณฑลธุรกิจ 80% ก็อยู่นอกพื้นที่กทมปริมณฑลจึงต้องสร้างความมั่งคั่ง นอกกรุงเทพและปริมณฑลคือทำยังไงก็ได้ให้คนบ้านนอกแม่งรวยอ่ะ เนี่ยคนที่ฟังกูอยู่เนี่ยที่อยู่บ้านนอกเนี่ยทำยังไงให้พวกคุณรวย รัฐบาลแม่งทำยังไงไม่ทำหรอก นะครับทำหรือยังครับนี่ผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยพูดนะครับ นะฮะ ผู้ว่าแบงค์ชาติยังกล่าวต่อว่าการเติบโตแบบท้องถิ่น ต้องเติบโตแบบแข่งขันได้เป็นการแข่งขันกับโลกได้ไม่เพียงแค่แข่งขันระหว่างจังหวัดคือต้องพัฒนาสินค้าก็ส่งออกไปขายต่างประเทศได้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เป็นความท้าทาย เช่นการสร้างท้องถิ่นสากลที่มีเอกลักษณ์แตกต่าง นะ แตกต่างกันคือต้องมีอะไรที่มันโดดเด่นเนี่ยสามารถแข่งขันกับทั่วโลกได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำและมีมูลค่าสินค้าสูง เชื่อมกับตลาดโดยใช้ระบบกระแสออนไลน์เนี่ยต้องเน้นมือถือเนี่ยแบบกูเนี่ยมา นั่งพูดอยู่เงี้ย นะครับนะสร้างมูลค่าเพิ่มโดยหาจุดเด่นและเอกลักษณ์ ต้องมีจุดเด่นมีเอกลักษณ์ไม่ใช่ไปลอกเข้ามาก๊อปปี้ และต้องมีพันธมิตรตัวเล็กจับมือกับตัวใหญ่เพื่อสร้างโอกาสที่จะ win-win ทำให้เมืองรองเติบโตก็คือสรุปง่ายๆทำยังไงให้คนต่างจังหวัดฉลาด ขายสินค้าที่มันมีเอกลักษณ์ตัวเองแล้วก็สามารถแข่งขันได้ทั่วโลกได้แล้วก็มีรายใหญ่ช่วยแล้วก็ขายทางมือถือออนไลน์ TikTok เนี่ยเอากูสรุปให้ละกันเนี่ย คือจะมานั่งขายข้างถนนรถชนตายห่าหมดแล้วขายไปขายมาพม่าแม่งก็ยึดไปหมดแล้วนะไม่ได้แล้วนี่กูสรุปให้เสร็จเลยอะนะเพราะฉะนั้นก็เป็นไง ต้องพัฒนาคนบ้านนอกต่างจังหวัดเนี่ย ต้องสามารถขายของทาง TikTok อะไร อะไรต่างๆเนี่ยต้องขายให้ได้อะแล้วต้องมีตัวใหญ่ช่วยแล้วก็ต้องมีสินค้าต้องมีเอกลักษณ์พัฒนาความรู้อะ แล้วก็ระบบสาธารณสุขต้องดีไม่ใช่ป่วยตายกันหมด นะแต่การศึกษากับสาธารณสุขต้องลงทุนเพิ่มแต่รัฐบาลไทยมีเงินลงทุนมันไม่มี เงินลงทุนส่วนใหญ่ก็ไปซื้อรถถังปืนใหญ่หมดเรือดำน้ำ นะ แล้วก็งบสร้างภาพนะครับอันนี้ฝากไว้นี่ผู้ว่าเขาบอกนะกูไม่ได้บอกนะ กูไม่แปลกใจเลยลูกน้องทักษิณแล้วมาถึงด่าผู้ว่าเหลือเกินเพราะว่าอะไรโอ้โหเขาพูดมานี่แม่งตีแสกหน้าเลยวันๆก็อยากจะให้มีคนมาลงทุนเอานักลงทุนต่างประเทศเข้ามาวันๆก็อยากจะให้ประเทศเรามีรายได้ถึงสูงอ๋อกูเพิ่งรู้นะ ว่าการที่ประเทศเรามีรายได้ถึงสูงเนี่ยคนรวยในเจ้าสัวอย่างเดียวแค่ 5% ของประเทศนอกนั้นจนทั้งประเทศอ๋อกูเข้าใจแล้วผู้ว่า แล้วก็บอกว่าที่ไปชักชวนนักลงทุนมาลงทุนประเทศไทยไม่มีใครมาหรอกครับเดิมเนี่ยประเทศไทยน่าสนใจ คนลงทุนเนี่ยเติบโต 10% ตอนนี้เหลือ 2% ใครแม่งจะมาล่ะทำอะไรก็ไปไง ใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะหน่อยใต้โต๊ะหน่อย ก็มีอะไรแต่แม่งมีแต่เรื่องทุจริตไม่โปร่งใสอ่ะ ใช้เส้นสายขออนุญาตก็ต้องจ่ายตังค์ทำอะไรประมูลงานก็ต้องจ่ายใต้โต๊ะ 20% 30% ใครแม่งจะมาลงทุนเนี่ย นะ และยิ่งล่าสุดเนี่ยจะใช้เงิน 9,000 ล้านแก้รัฐธรรมนูญนะ เอานักการเมืองสีเทามาบริหารประเทศได้ ใครไม่ซื่อสัตย์ใครผิดศีลธรรมก็สามารถเป็นรัฐมนตรีได้ โอ้โหแล้วใครแม่งเขาจะมาลงทุนน่ะความโปร่งใสแม่งแย่ลงแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆนะประเทศเรามันไม่น่าลงทุนเนี่ยผู้ว่าบอก จากเดิมเนี่ยคนอยากต่างประเทศอยากจะมาลงทุนเนี่ยเติบโต10% ตอนนี้ไม่มีใครแล้วไปชวนยังไงเขาไม่มาหรอกเขากลัวอะไรฮะมึงเก็บเงินทอนเนี่ย มึงชัก 30% ทำอะไรต่างๆแม่งก็ใต้โต๊ะใต้โต๊ะวิ่งเต้นประมูลงานก็ต้องใต้โต๊ะวิ่งเต้นใครแม่งจะมาลงทุนน่ะมีแต่การโกงการทุจริตเนี่ยฟังจากท่านผู้ว่าแล้วเนี่ยไม่มีนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยไม่ประเทศไทยไม่มีเสน่ห์ไม่มีอะไรน่าสนใจอ่ะ นะ ชัดเจนไหม พี่เดพูดไปไงตาสว่างเลยเนี่ยกูก็สงสัยลูกน้องทักษิณทำไมถึงด่าผู้ว่าวะเรียนจบมาจากไหนถ้ากูเป็นผู้ว่ากูจะบอกกูจบมหาวิทยาลัยเยลด็อกเตอร์นะ ไอ้นั่นจบแค่ปริญญาโทในประเทศ เขาผ่านงานมาเขารู้เลยไอ้พวกนี้มาโกหกประชาชน ล่า GDP GDP ก็คืออัตราการขยายตัวเศรษฐกิจเหมือนกับว่ารายได้เยอะแต่รายได้เยอะเนี่ย นะก็คือโครงการใหญ่ๆธุรกิจใหญ่ๆพลังงาน ร้านสะดวกซื้อนะอะไรใหญ่ๆนะมีประเทศมีรายได้เยอะ รายได้ไปไหนก็อยู่เจ้าสัวนะครับ และอยู่กับพี่น้องประชาชนไหมคนส่วนใหญ่ 95% ไม่ได้มีรายได้สร้างคาสิโนลงทุนแสนสองแสนล้าน GDP โตไหมโตแล้วเงินอยู่กับใครครับก็อยู่กับเจ้าสัวเจ้าของบ่อนไง นะครับ แล้วคน 95% ของทั้งประเทศได้หาแล้วไม่ได้เลยหนี้ครัวเรือนเนี่ยจากเดิมแสนกว่าบาทเป็นเท่าไหร่5-6 แสน นะครับมีรายได้100 บาทหนี้90 บาท ท่านผู้ว่าบอกเนี่ยนี่คือความจริงครับแต่รัฐบาลเคยพูดไหม สำนักข่าวต่างๆเคยพูดไม่มี นะครับ สถานีโทรทัศน์รัฐบาลพูดไม่พูด เราจะตายห่ากันหมดแล้วเอาง่ายๆแล้วกันนะคนทั้งประเทศหนี้จากเป็นหนี้ครัวเรือนแสนล้านตอนนี้ไปนะล้านล้านอ่ะหัวล้านสองหัวแล้ว นี่คือความจริงนะอะไรถ้ากูพูดไม่จริงนะแม่งสวนมาเลย นะครับเข้าใจนะ แล้วยังไม่รวมถึงพวกนักการเมืองท้องถิ่นนะพวกเทศบาลพวกอบจนะทำหาอะไรก็ชัก30นะเงินแม่งก็น้อยแล้วเวลาจะจัดซื้อจัดจ้างก็ไปนะชัก30นะครับชัก30คิดดูอะ ใครจะจัดซื้อจัดใต้โต๊ะ30อย่างเงี้ยตายห่าเนี่ย นะสงสารประเทศสงสารตัวเองอะทุกคนอะทำไงต้องพัฒนาตัวเองเรียนรู้นะ แล้วก็มาขายของกันทาง TikTok Facebook YouTube Instagram อะไรก็ได้ต้องหาทางช่วยเหลือช่วยเหลือตัวคนเองทุกวันต้องพูดว่า ขอบคุณประชาชนที่ช่วยประชาชน ขอบคุณประชาชนที่ช่วยประชาชนและผมเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรกับรัฐบาลทุกรัฐบาลนะ ผมไม่ได้ว่ารัฐบาลนี้นะ ทุกรัฐบาลเนี่ยผมคาดหวังอย่างเดียวขอให้มึงพูดความจริงกับประชาชน ขอให้พวกมึงพูดความจริงกับประชาชนประชาชนเขาอยากจะรู้ว่าอ๋อกูใกล้ล้มละลายแล้วกูจะได้หาทางยังไง ไม่ต้องไปรอมึงคนละหมื่นสองหมื่นอะไรต่างๆรอแจกเงิน ประเทศชาติไม่ดีขึ้นหรอกเขาต้องหาทางรวมตัวกันช่วยกันเขาเรียกขอบคุณประชาชนที่ช่วยประชาชนเหมือนน้ำท่วมที่เชียงรายอ่ะเขาบอกขอบคุณประชาชนที่ช่วยประชาชนด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้ปัญหาแล้ว เราคงหวังพึ่งรัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลไหนนะผมไม่ได้บอกรัฐบาลนี้นะ ก็คงไม่ต้องพึ่งแล้วฟังท่านผู้ว่า แบงค์ชาติพูดเนี่ยเราต้องช่วยเหลือตัวเองไปรวมกลุ่มกันศึกษาหาความรู้ขายของ นะ ทำยังไงถึงขายไปต่างประเทศได้จะแข่งขันสูงได้ นะครับก็ฝากกันแค่นี้ครับพี่น้องครับ วันนี้ได้เวลาพอสมควรแล้วพี่เดไปก่อนแล้วครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์พี่เดด้วยขอบคุณครับสวัสดีจุกรู